ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านอิตาลีพรีโมเพียซซ่าที่เขาใหญ่นะคะ บรรยากาศด้านนอกก็ประมาณนี้เลยอ่ะทำไมใส่ชุดสีดำก็ตั้งใจเปลี่ยนชุดมาถ่ายรูปที่นี่โดยเฉพาะเลยนะคะอ่ะเราดูบรรยากาศด้านนอกเรามาดูบรรยากาศด้านในกันบ้างสวยมากค่ะทุกคนเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านอิตาลีเล็กๆยังไงอย่างนั้นเลย แต่ที่ไหนได้ที่นี่เมืองไทยเขาใหญ่นี่ช่วงที่ไปอากาศเย็นสบายแดดกำลังดีเลยมุมถ่ายรูปเพียบมีชั้นสองด้วย
เอง
แต่ว่าเรานั่งวีลแชร์ไปถ่ายไม่ได้อันนี้เสร็จแล้วเราก็มาให้อาหารน้องแกะดูสิบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนเสร็จแล้วเราก็กลับนะคะ บรรยากาศสองข้างทางก็ประมาณนี้เลย เราก็มาแวะกินข้าวอยู่ที่เดิมอีกแล้ว ไปถึงพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเอ๊ะแปะนั่งหน้าบูดเพราะว่าขับรถมาทั้งวันเหนื่อยอ่ะเราก็นั่งจิบไวน์รอกับข้าวไปก่อนนะคะ
แล้ว
ดูสิทุกคนบรรยากาศดีมากกับข้าวที่เราสั่งก็ประมาณนี้เลยไปตั้งหลายครั้งเพิ่งจะรู้ว่าแม่ครัวเป็นคนใต้กับข้าวรสเด็ดมากอาชนแก้วอาเหียเบาหน่อยกินข้าวไปชมวิวไปบรรยากาศเลิศท้องฟ้าเปลี่ยนสีไปเรื่อยสวยมาก
มาก มาก
สักพักหนึ่งอากาศเริ่มเย็นเฮียก็เริ่มหนาวแล้วอันนี้เราทำอะไรไม่รู้นะจ้าก็ทำไปเรื่อยเปื่อยกินคนเดียวเหงานิดนึง เสร็จแล้วเราก็มาถึงที่พักของเราเราก็พักที่เดิมอีกแล้วค่ะไปกี่ครั้งก็พักที่นี่เลยนะคะ
ไปค่ะ
เพราะว่าห้องมันกว้างสะดวกเหมาะกับครอบครัวมากๆเลยนะคะ มีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีเก้าอี้อาบน้ำสำหรับวีลแชร์ให้ด้วยค่ะ
มีอ่าง
แล้วเราก็เอาสบู่กลมๆลงไปแช่น้ำเล่นสบายเลย เสร็จแล้วก็เข้านอนอากาศหนาวมากค่ะทุกคน อันนี้บรรยากาศตอนเช้านะคะภูเขาก็จะแห้งนิดนึง แต่ถ้าไปหน้าฝนภูเขาจะเขียวแบบนี้เลยอาหารเช้าก็จะเป็นจานๆเพราะเป็นวันธรรมดาผัดซีอิ๊วอร่อยมาก
อา
ตบท้ายด้วยผลไม้ อันนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศหน้าร้านนะคะ มีทางลาดสำหรับวีลแชร์ด้วยคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ยาวมากเดี๋ยวเราไปต่อที่สกายได้ว่าเราจะได้บินหรือเปล่า